พระพุทธเจ้าทรงเสด็จกลับยังโลกมนุษย์ ณ บันไดแก้ว บันไดทอง และบันไดเงิน พระอินทร์เนรมิตบันไดทิพย์3 สาย ทอดลงจากสวรรค์ยังโลกมนุษย์ ทางขวาคือบันไดทองสำหรับเหล่าเทวดาชั้นสูง ทางซ้ายคือบันไดเงินสำหรับพรหมผู้บริสุทธิ์ และตรงกลางคือบันไดแก้วผลึก อันเป็นทางเสด็จกลับของพระพุทธเจ้า ท่ามกลางแสงธรรมที่สาดส่องทั่วฟ้าดิน ท่ามกลางหมู่เทพและมนุษย์ที่มารอรับเสด็จ เหตุการณ์นี้รู้จักกันในนามเทโวโรหณะ นับเป็นอีกหนึ่งมหาปาฏิหาริย์แห่งพุทธประวัติ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่เหนือโลก ยังทรงระลึกถึงพระคุณของพระมารดา แล้วเราผู้เป็นเพียงมนุษย์จะลืมได้อย่างไร จงตอบแทนด้วยการดำรงตนเป็นคนดี มีคุณธรรมนั่นแหละ คือการบูชาผู้มีพระคุณอย่างแท้จริง กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าในตำนานแบบนี้ในตอนต่อไป